เท่าไหร่ 2,593โอ้
เอายอดมันบ่ค่ะ
ได้ครับ
เอายอดมันบ่
เอายอดครับ อันงวดที่แล้วก็ยอดมันดิ
อืม
งวดที่แล้วก็ยอด
พ่อยังเกาะช่องยังเกาะ
ของผมเพชรพารวยครับ
อ๋อพ่อเพชรพารวยสวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่งมาเจอกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เจอพ่อเพชรพารวย
โดนๆพ่อกันทีนึงเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ อ๋อเพิ่นเอายอดเงินมันบ่
เอายอดเอางวดที่แล้วก็ยอดเงิน
อื ม
งวดที่แล้วมันได้905
อืม เอาท่านผู้ชมมึงนำกันว่าเพิ่นได้ยอดเงินเท่าใด
เดี๋ยวเจ๊แดงจะมาเฉลยให้ฟังดอก
ลูกหลานชาวเมืองพญานาค
ค่ะ
ขอนำปัจจัยมาถวาย
อุ้ยโทษครับโทษครับ
ขอให้ลูกหลานทุกคนจงโชคดีมีโชคมีชัยมีลาภ ขอให้เขาร่างกายสุขภาพแข็งแรงในวันนี้
โอ้สาม
ลูกหลานชาวเมืองพญานาคได้มาสร้างบารมีกับปู่แล้ว ขอให้ปู่จงรับปัจจัยเขาทั้งหลายด้วยเถิด
สาธุ
3593
3593นะคะท่านผู้ชมค่ะ3593นะคะ
3593 359
3บ่
3593
จ้ะจับหมุนเอาค่ะ
จับหมุนเอาเว้นเอา
อืม
หมุนเอาเว้นเอา
เอาจับหมุนเอาวิ่นเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ3593นะคะ
เดี๋ยวแอดจะไปเขียนตัวเลขให้เบิ่งใหม่ถ้าพี่น้องเด้อ
จ้า
ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ว่าง
ค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังคนหลายอยู่เนาะ
คนหลาย ครับคนหลาย
เที่ยวนี้หลายกว่าเที่ยวก่อนบ่
ก็หลายจังซี่ล่ะครับหลายจังซี่ล่ะ
อ๋อ
หลายคู่เที่ยวเพราะว่าเลขมันเข้าสามงวดแล้วเด้
อ๋อ
ให้ถูก
หลายจังซี่แล้ว
หัวหน้าปูสวัสดีค่ะมาจากไสค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ เอ้าเจ๊นางนำโชค
โอ้เจนาง
เจ๊นางคือยังมื้อนี้คือได้บ้านออกนอกบ้าน
หนูมื้อนี้วันหยุดก็เลยได้มา
เจนางอยู่บ้านนี่บ่
อยู่บ้านหนูอยู่บ้านชุมพล
เอ้า
จ้า
บ่
ค่ะ
จากที่นี่
เอ้า
หนูรู้จักแม่ตลอดรู้จักเจ๊ตลอด
เจ๊แดงเขาบ่รู้จักไปพ้อกันอยู่วัดปู40ทั้งหลายเที่ย
จ้าไปหลายเที่ยวอยู่แต่ว่าหลังๆนี่งานหลายก็เลยบ่ได้ไป
ติดตามหลายปานใดแล้ว
30,000กว่าค่ะบ่หลายค่ะ
เอาเริ่มเฮ็ดไปค่ะ
ค่ะ
เพิ่นนั่งซื่อๆเนาะ
หนู
เอ้าเบิดแล้วบ่นั่น
หนูบ่ค่อยได้ไปนะคะเอาท่านผู้ชมคะพอดีมาเจอพ่อเพชร
ครับ
พ่อเพชรพารวยแล้วก็เจอเจ๊แดงนำโชคนะคะเจ๊แดงคนเดิมบ่
เจ๊แดงคนเดิมครับ
เจ๊แดงคนเดิมนะคะท่านผู้ชมคะมาพ้อสองช่องใหญ่
เนี่ย
เดี๋ยวเสียทายมึงตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ
ลงตัวเลขให้เบิ่งใหม่
เอาท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวขอทายยอดเงินเนี่ยค่ะ เอาเพิ่นกำลังทายอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ หลายคนค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ นี่ ขออนุญาตถ่ายยอดเงินนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยอดเงินถวายปู่มื้อนี้นะคะ นี่ค่ะ วันที่ 16 เมษายน 2567 ก็ได้ หรือลาวพัฒนามื้อแลงก็ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิประสงค์ไปทางใดนะคะ ก็ขอให้ปู่โปรดภายลูกหลาน ช่องเจ๊นางนำโชค ขอให้มีโชคมีชัย ขอให้ร่ำรวย สาธุ สาธุ
3553 9339
โอ้ พุ่นน่ะ พากันหุ้มลอตเตอรี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
95 เท่านั้นแหละ
โอ้ มี 35 93 ซอยออกมาเป็น 35 93 แล้วก็ 59 เนาะ พ่อเพชรเนาะ
ถ้า 9 ไม่มีเราก็ไปเลย 35
เฮ้ย สิเบิ้ล 33 บ่
33 5 99 ได้เบิดแม่นบ่
33 33 เบิ้ลอยู่บ่
33 ก็มักอยู่เด้
33 ติ
เพราะว่ามันมากันหลายสาม
เออ เนาะ
เป็นสามคักเด้อ
เออ
เนี่ยครับ
เอา เลข ถ่ายนำพ่อเพชรเนี่ยค่ะ
เลข 3 นี่ เลข 3 มาแฮงเด้อ
เลข 3 มาแฮงแม่นบ่ค่ะ
สามงวดนี้มาแฮง
เอาท่านผู้ชมค่ะ เลขปู่พญานาค พ่อเพชรเป็นคนเขียน
จัก
เจ๊นางเลยมาใส่เอานำเพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อเพชรค่ะ
ครับ
จ้า
เอาพี่น้องเบิ่งใหม่ มีเบิ้ลพร้อม 33 ซอยยังบ่หมด แคปหน้าจอนะครับเด้อ เข้ามาละสาม
เจ๊แดงมาจักเที่ยวแล้วค่ะนี่
สามหลังมาตลอดตั้งแต่รอบ
โอ้ บ่ค่ะ
ตั้งแต่รอบที่สองเลย
โอ้
งวด 78 ก็มา
ถืกนำเพิ่นบ่ตลอดบ่
78 เรียกซื้อบ่ ว่ามันซื้อไว้แล้ว
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
บ่ได้
แล้วงวดที่สองเด้
แม่สว่าง แต่ว่างวดนี้บ่ตรงกับหวยแม่สว่าง
บ่
แต่ว่าในใจน่ะมักสาม
โอ้
ตรงกับเลขแม่สารคาม
งวดนี้
โอ้ ตรงกับแม่สารคามอยู่ติ
งวดนี้
เลขมา
แม่สารคามเข้าดีอยู่บ่เจ๊แดง
เข้าทุกงวดเด้ล่ะ บ่เข้ามาสองงวดแล้ว เข้าห้าหกเจ็ดงวดประจำ
ซื้อรถเลข
บัดนี้มาหลุดสองสามงวด บัดนี้งวดว่างหันมาเข้า 18
ค่ะ
งวดนี้ 53 42 เออ มี 53 มี 4
ซื้อเลขติดสาม
สี่ตัวนี้หมุนคือกันล่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ งวดนี้แม่นแน่แม่เนาะ
เพิ่นให้ 52 53 54
เออ ก็ตรงกันอยู่แม่นบ่
แม่น
เพิ่นให้หมุนให้พร้อมบ่
ก็กลับตนล่ะ 93 39 53 35 59 95 แล้วก็ 33 เป็นเจ็ดตัว เนี่ยโหลดคลิปโหลดดูบ่ได้มันฮ้อน
35ค่ะแม่นอยู่
โทรศัพท์ฮ้อนปั่นไฟเลย
อีกเครื่องหนึงของหนูถ่ายบ่ได้เลยว่าร้อนร้อนมากว่าซั่น
บ่ได้เลย
จ้า
แบตก็เบิดไว
เอาท่านผู้ชมคะสำหรับมามือนี้นะคะ มาไหว้ปูพญานาคนะคะ มาเจอเจแดงกับเจอพ่อเพชรนะคะ
33กับ จัดเอา
เจแดงเพิ่นมาตลอดนะคะ เจนางก็มาได้เพิ่นก็ได้สองเที่ยวนะคะท่านผู้ชมคะเจแดงคะสวัสดีค่ะจ้าขอบคุณหลาย ๆ นะคะพ่อเพชรพ่อเพชรคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ